มาแล้วครับพี่น้องมาดูวันนี้ปลายอนน้ำโขงนะครับ ดูไข่เต็มท้องเลยครับเนี่ยเห็นไหม นี่ตับไตไส้พุงปลาพวกนี้นะเดี๋ยวหมก โอ้คิดถึงยิงดากับน้องอ้อยนะน้องอ้อย
แบบนี้เลยนี่
โอ้
แบบนี้เลย
ใส่ จ้ำลงไปดึงขึ้นมาเลย
จ้าเพราะว่ามันเวลามันสุกแล้วมันก็
อันนี้เหมือนน้องวัวเลยไหมพันเนี่ย
แม่อยากของมันมาก
แต่ว่าตับใหญ่อีหลีโตมันสิใหญ่ส่ำใดบุเนาะ
ก็คือปลาในกับตับใหญ่เด้
โอ้โห สวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ ได้ปลายอนแม่น้ำโขงมาครับวันนี้ลุงเด่นได้ปลายอนมาอยากจะกิน เคยไปเที่ยวที่ศรีสะเกษนะเขา แกงส้มปลายอนใส่ผักขะแยงนะนี่ยายทันปลูกผักขะแยงครับที่เพื่อนเห็นอยู่นี้คนเหนืออาจจะไม่ค่อยได้ชิมบ่อยแต่ว่าทางอีสานเราเนี่ยรู้จักกันดีคือผักขะแยงนี่ครับยายทันเอามาใส่กระมังเนี่ยใส่ดินใส่น้ำลงไปมันก็จะเขียวขจีเลย เอาใส่แกงปลายอนนะครับ เวลาไปเที่ยวสปป.ลาวเนี่ยก็ชอบกินปิ้งปลายอนต้มปลายอนนะครับวันนี้มีหมกปลาด้วยเดี๋ยวตามดูก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเก็บให้ดูครับนี่พี่น้อง ผักขะแยงครับ นี่ ปลูกง่ายๆเลยนะครับปลูกง่ายมากสำหรับผักขะแยงเราเนี่ยเอาใส่แกงส้มปลาอร่อยมากเดี๋ยวตามไปดูครับว่าเราจะทำกันแบบไหนวันนี้โรงเรียนจะโชว์ฝีมือเองครับแกงส้มปลายอนใส่ผักขะแยง พี่น้องมาดูนะครับนี่ปลายอนน้ำโขงไข่เต็มท้องเลยนี่ครับ ปลายอนนี่แกงเขาเรียกว่าแกงอะไรแกงใส่ใบมะขามอ่อนนี่มีใบมะขามอ่อนเห็นไหม มีใบมะขามอ่อนมีผักขะแยงมีใบแมงลัก ต้มเปรี้ยวๆซดนี่จะโล่งมากมันไม่ใช่ต้มส้มนะครับมันจะเป็นแกงพี่น้องมาดูวันนี้ปลายอนน้ำโขงนะครับดูไข่เต็มท้องเลยครับเนี่ยเห็นไหม หน้าตาของปลายอนครับปิ้งมานี่มันมากเนาะเห็นไข่มันเลยเนาะไข่มันแบบเต็มๆเลยครับเนี่ยไข่แบบ นี่ครับหน้าตาปลายอนถ้าไปสปป.ลาวไปทาง อีสานใต้ทางนั้นนะครับได้กินปิ้งปลายอนเนี่ยสุดยอดนะครับเชียงรายขายกิโล250 บาทนี่กิโลนึงครับ ก็เราจะเอามาแกงส้มนะครับอันนี้แกงส้มปิ้งก็อร่อยมันจะมันๆกินกับตำถั่วตำแตงไม่ทำไรเลย มีผักขะแยงนะครับมีใบแมงลักแล้วก็มีใบมะขามอ่อนนี่ สดกกกวันนี้ลุงเด่นคนเหนือจะขอทำเมนู แกงส้มปลายอนใส่ผักขะแยงอยากจะกินแบบฝีมือของตัวเองนะวันนี้นะครับแล้ว ก็ร้านนี้เขาขายปลาเยอะอันนี้เป็นเครื่องในปลาครับ นี่เป็นตับไตไส้พุงพวกนี้ครับเห็นไหมนี่ครับ นี่ตับไตไส้พุงปลาพวกนี้นะเดี๋ยวหมก โอ้คิดถึงยิงดากับน้องอ้อยนะน้องอ้อยยิงดาเดี๋ยวจะโทรชวนว่าจะมาชิมหรือเปล่า หมก เครื่องในปลานะครับเนี่ยเป็นปลาเพี้ย ปลาในปลาพวกนี้แหละเดี๋ยวเราจะหมก นี่เป็นตับมันครับตับใหญ่ๆอย่างนี้เลยหมกข้าวเหนียวอุ่นๆจ้ำเข้าไป อร่อยแน่นอนเดี๋ยวรอดูนะครับลุงเด่นขอเตรียมของแป๊บหนึ่งแกงปลายอนแกงส้มปลายอนใส่ผักขะแยงครับพี่น้อง นี่ครับปลายอนแบบสดๆนะครับเนี่ยโอ้โหแล้วก็นี่เดี๋ยวให้แม่ผันแกจะมามกให้กินอันนี้ผมอยากกินมากเลย นี่ครับ โอ้โหเป็นเครื่องในปลานะครับปลาตัวใหญ่ๆนะปลาน้ำโขงเลยนะครับเขาก็เอามา แกะมานี่มีกระเพาะปลาด้วยครับดู มกมันออกขมๆหน่อยๆใส่ตะไคร้ใส่ผักกระแยงใส่ผักอีตูหลายๆโอ้แซ่บครับนี่เดี๋ยวเราเตรียมของแป๊บหนึ่งครับ เอาละครับเดี๋ยวต้องสวัสดี แม่พันธุ์ด้วยแม่พันธุ์สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่สาวของยายทันเองยายทันกำลังมายายทันอยู่ไหนนะยายทันอยู่เดี๋ยวยายทันตามมาไปนึ่งข้าวอยู่ครับนี่ยายแม่พันธุ์จะเฮ็ดอย่างไรครับนี่
สีมกใส่ปลาเนาะ
หมกไส้ปลา
ใส่ปลามีทั้งตับทั้งใส่
อ๋อ ครับ
นี่แหละ
เป็นเอาใส่ผักอีตูกินกับข้าวเหนียวอุ่นๆเนาะแม่พันธุ์เนาะ
จ้า จ้าบ่ใส่
ใส่ลูกโดดด้วย
มีลูกโดดมีต้นหอมมีตะไคร้
โอ้ ครับ
ผักอีตู หัวหอม
หอมแดงแซ่บไม่แซ่บก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับเพราะว่าเป็นพี่ชายของนาเรเอง
หัวแดงหัวแดง
<laughs> วันนี้นาเรเป็นวันหยุดนาเรวันครอบครัว
เอามามา
เดี๋ยวเราเตรียมของกันเลยครับพี่น้องนี่ หมกไส้
เอามานี่จ้า
ต้มปลาน่าสดกันฮ้อนๆสดกันอุ่นๆวันนี้แม่พันธุ์จะให้แบบสุดหมกหม้อนะครับ
เอาหมกใส่หม้อจ้ะ
หมกใส่หม้อเนาะ
หมกหม้อเฮาเฮาเฮาจ้ะจังหน่อยเหมือนเฮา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 
แล้วแต่แม่พันธุ์เลยครับยังไงก็ได้ผมซื้อผมคิดว่ามันน่าจะอร่อยแล้วแต่คนทำแต่ผมล้างให้ละ ผมล้างมาให้แล้วเมื่อกี้นี่
เดี๋ยวกันเด้อ เดี๋ยวดูก่อนหยิบดูก่อนว่าเอ๊
แล้วแต่สับสักหน่อยก็ได้มันใหญ่ไปเนาะ
เนาะ
แต่ว่าพวกนี้เวลาเรามันสุกมาแล้ว
สุกแล้วมันก็นิ่มเด้
มันนิ่ม
ไม่ต้องสับเนาะ
ไม่ต้องสับเลยโอ้โหใหญ่ๆเลยครับ
เพราะว่าเดี๋ยวมันสุกแล้วมันก็เฮากระตักได้อยู่แล้ว
ครับ
ใส่ลงไปเลย
ใส่ไปอย่างนี้เลยครับ
จ้ะ
เครื่องปรุงนี้ไม่ผ่านใส่อะไรบ้างครับนี่
มีหัวหอมแดง
ไม่ต้องตำนะซอยใส่เลยเนาะ
จ้ะพาจังสี่เลยจ้ะ
โอ้
พาใส่รถบ่ต้องตำ
แต่ผมรู้ว่าเมนูนี้ต้องใส่ปลาร้าหน่อยหนึ่ง
จ้ะแมนแมนแมน
ดับกลิ่นคาวดับพวกไอ้นี่นะแล้วก็จะกลมกล่อมครับ
แมนแมน สูตรอาหารอีสานหมกอิหยังก็ต้องมีปลาร้าล่ะขาดบ่ได้
ครับ ใส่ปลาร้าใส่ต้นหอม ตะไคร้อันนี้ไม่ต้องตำเนาะทุกอย่างไม่ตำทุกอย่าง
ไม่ตำสักอย่างเลย
โอ้
ตำง่ายๆ
ครับ เนี่ยซดกันเข้าไปเดี๋ยวหนึ่งก็จะแกงปลาครับพี่น้องรอดูด้วยกันนะครับวันนี้เป็นแบบไหน นี่
นี่ลูกโดดนี้ใส่เข้าไปเลย
โอ้นี่
โรยเข้าไปใครอยาก
ครับ
จะโดดจ้ะ
นี่ ปลาไส้ปลาผมล้างมาเรียบร้อยแล้วครับอันนี้หม้อมากกินกับข้าวเหนียวอ่ะมันแบบ เจอบางตัวมันก็ขมนิดๆหน่อยๆหรือไม่ขมก็หวานไปเลยนี่โอ้ใส่เยอะอย่างนี้เลยนะ
ผักอีตูใส่ลงไป โอ้ยใส่ไปงี้เลยมันจะได้หอม้
โอ ครับ
เดี๋ยวตะไคร้กระทุบทุบ
จ้ะ ตะไคร้นี่ทุบให้มันมีน้ำหอมกลิ่นน้ำมันหอมระเหยออกนิดนึง
จ้ะอันนี้
แล้วก็ต้นหอมครับ
หั่นแบบนี้เลยนี่
โอ้
แบบนี้เลย
ใส่น้ำหลายบ่ครับนี่
บ่ใส่หน่อยๆเพราะให้มันได้
เดี๋ยวน้ำจากในเครื่องในมันออกเองเนาะ
แมน จ้ะแมน เดี๋ยวน้ำออกจากตัวนี้เองเลย
ครับ
เพราะว่าน้ำด่างแล้วมัน
แต่ว่าต้มปลาผมก็ไม่นานนะคือเมนูนี้จะใช้เวลาไม่นานครับแต่เวลากินเนี่ยมันจะอร่อยก็เดี๋ยวรอให้แม่ผันเตรียมอะไรให้เรียบร้อยก่อน
จ้ะ
ครับ
นี่ใส่อย่างนี้เดี๋ยวคลุกเข้ากัน
ครับ
เดี๋ยวทุบตะไคร้ ขอทุบหน่อยหรือว่าจะ
แล้วแต่
ทุบ
แม่ผันก็เนี่ยเอาสากโคกในครกก็ได้นะ
เอาหั่น
ไม่เป็นไรหรอกบ้านทุ่งเรา
เนาะครัวบ้านทุ่งอยู่แล้วเนาะ
ครัวบ้านทุ่งครับทุบให้น้ำมัน หอมระเหยออกนิดนึง
ไม่กินหอม
อันนี้โคกเนี่ยจะเอาตำพริกแกง
นี่แหละทำแบบง่ายๆอย่างนี้
แล้วก็ ให้มันแตกหน่อยนึง
แตกหน่อยนึง
นี่ครับพี่น้อง คนไหมแม่ผันนี่
คนคลุกเข้ากันให้มันเข้ากันหมด้แล้วเนาะ
โอ ครับ ครับ
คลุกเข้าเรียบร้อยเขาปรุงว่านั่นแล้วเขาก็คลุกให้กันเรียบร้อยเขาก็ไปตั้งไฟฝาปิดแล้วก็ให้มันระอุอยู่หั่นเลย
รู้ให้น้ำมันออกจนตอนน้ำมันเกือบแห้ง
จ้านั่นแหละจนน้ำมัน
แต่เราตอนใส่เราใส่ปลาร้าใส่ผงนัวน้ำปลาอะไรก็เติมไปเลย
ใส่ทุกอย่างที่นั่นแหละปรุงรสได้ทุกอย่างเกลืออะไร
โอ้ครับโอเคโอเค ครับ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  นี่
นี่
คือไฮไลท์ครับ
ไฮไลท์
ใส่ไป 2 ทัพพีแล้วบอกเพิ่งเดี๋ยวให้ผมรอดูก่อนนี่แม่ผันใส่ไปแล้ว
สอง <laughs>
ครับ นี่แล้วก็คนเลยแม่ผันเนาะ
อยากคนเลย
อุ้ยกลิ่นปลาร้าเตะจมูกเลยครับ <laughs> กลิ่นหอมยนยั่ว
เวลาไอ้มันกินเนี่ยอันนี้มันอายมันออกมาแห่ง
ครับไม่ได้ว่ากลิ่นแบบคาวนะคือได้กลิ่นแบบหอมๆแล้วนี่คือแม่ผันไม่ได้สับเราคุยกันไปแล้วเมื่อกี้นี่
แม่ใช่
ใหญ่ๆเอาข้าวเหนียว จ้ำลงไปดึงขึ้นมาเลย
จ้ะเพราะว่ามันเวลามันสุกแล้วมันก็
อันนี้เหมือนน้องวัวเลยแม่ผันเนี่ย
แม่
<laughs> น่ากินนะ
แม่นอีหลีแม่
ครับอ่ะเดี๋ยวนี่แม่ผันจะเอาไปใช้เตาข้างหลังบ้านนะครับใช้เตาแก๊สทั่วไปนะครับแต่ผมก็จะตั้งน้ำนะครับผมก็จะ
จ้ะ
ต้มอยู่หน้าบ้านนี่เลยแกง ปลายอนใส่ผักขะแยงครับพี่น้อง
แต่
มาแล้วครับลุงเด่นว่าจะแกงเองแต่ว่ากลัวไม่เหมือนต้นฉบับ <laughs> ก็กลัวไม่เหมือนต้นฉบับก็เลยให้ยายช่วยแกงให้เอายายสวัสดีครับยายทันครับแม่พันเข้าไปกับยายทันหน่อย
จ้าสวัสดีจ้า
วันนี้ แกงส้มปลายอนใส่ผักขะแยงครับนะเป็น นี่ยายทันเตรียมมีอะไรบ้างครับนี่
มีข่า มีตะไคร้ มีหอมแดงแล้วก็มะเขือเทศ
หอมแดง มะเขือเทศ ครับ
จ้ะ
น้ำเดือดๆแล้วยายเนาะ
จ้ะ แต่ว่า ขอใส่ข่า
ครับ
ใส่ตะไคร้ก่อน
ครับ อันนี้เป็นเมนูแบบบ้านๆกินกับข้าวเหนียวเลยนะครับอร่อย
ใส่หอมแดงก่อน
ใส่เข้าไป
เขือเทศขอใส่ที่หลังเดี๋ยวมันสิเปื่อย
ครับ ที่ผมไปกินมานะคือเขาก็มีกลิ่นปลาร้าชูนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ
ปลาสุก
เขาใช้พริกแห้ง มันจะเป็นพริกแห้งแต่ท่านบอกเดี๋ยวเราจะจีเราจะย่างพริกแห้งจนหอมเลยนะครับ
ใส่พริกสดตำปุ๊ปุ๊
ครับ
ตำ
ตำปุ๊ปุ๊
ครับ เกลือเป็นหลักเนาะยายเนาะ
เกลือเป็นหลัก
เป็นยังไงของแม่พันธุ์ไอ้
จ้ะตั้งอยู่กำลัง
ก็
เริ่ม
ครับ
เดือดเริ่มระอุละ
ครับ ครับครับ
เอาให้มันออกสุ่มกันจังซี่
ตามด้วยใบมะขามสดครับมันจะออกได้ความเปรี้ยวเนาะ แกงใส่ สดน้ำนี่มันจะโล่งแบบโล่งโล่งมากอ่ะ ขาดไม่ได้อีกอย่างนั่นคือ
ตอนเฮาสิใส่ปลาเฮาปรุงน้ำให้มันเรียบร้อยก่อนเนาะเฮาจังใส่ปลาเพราะปลามันจังสิบ่นี่
นะ นะครับลองดูครับใส่น้ำปลาร้าไปก่อนเลยไม่ต้องรอให้
ได้ปรุงให้มันนัวก่อน
ให้มันนัวๆก่อนนะ
เอาปลาใส่
นี่พี่น้องน้ำปลาร้า
น้ำปลาร้า
เป็นกระปุกแบบมินิมินิถูกใจถูกใจแบบพกพาครับ
โอ้ค่ะ
พกพาเป็นไซส์แบบพกพา จะทานก็ต้องเติมต้มปลานี่ใส่น้ำปลาร้ามันจะไม่คาวนะครับ นะแล้วก็เอาน้ำปลาร้าใส่เข้าไปเลยนี่ สดเข้ามา คือสูตรนี้มันไม่ใช่เหมือนกับต้มปลาครับคือมันเป็นแกงส้ม มันจะแบบคือเบ็ดเสร็จไม่ต้องมีน้ำจิ้มไปซดละไม่ต้องมีน้ำจิ้มไปจิ้มนะครับคือ กินได้เลย นะครับ เน้นความสดของปลา
น้ำเดือด น้ำเดือดก็ใส่ปลาเนาะบัดนี้เนาะ
ยายโชว์ปลานิดนึงนะยายนะนี่ครับ ปลายอนครับ
ปลาย่อน
ปลายอนน้ำโขงที่เชียงราย
ลุงเด่นไปซื้อตลาดใดนี่คือมีปลาย่อนตัวใหญ่แท้
นะครับ มีคนรู้จักเขาบอกว่ามาเลยได้กินแน่นอนนี่ครับปลายอนตัวใหญ่ ใส่ไปเลย ปิ้งก็อร่อยนะครับไปเที่ยวสปป.ลาวไปเที่ยวทางอีสานใต้เนี่ยได้กินอย่างเงี้ยอร่อย
ปิ้งข้าเตาแล้วกินข้าเตาเลยเนาะ
ครับแต่ปิ้งนี่ต้องไฟอ่อนๆขี้เถ้าเยอะๆ เพราะว่ามันมันมากปลาพวกนี้ครับเวลาปิ้งน้ำมันหยดลงจุ่มไฟลุกพุ่มเลยเหมือน เราย่างหมูสามชั้นนะครับ ปลาพวกนี้เลยมีราคาที่แพงนะครับแพงกว่าปลาทั่วไป แล้วก็อร่อยนะครับเดี๋ยวให้ยายใส่เลย
ยายขอผักไว้3 ตัวเอาไว้ใส่เอา
ครับ
ไปนี่จำ
ทุกวันว่าไปสลับบ้านกันไป
มาแล้วครับนี่ก็พริกย่างยายทันไปย่างจนหอมนะครับแล้วก็เอามาโขลกโขลกพอแตกยายเนาะ
จ้ะ
คือต้มปลาจนสุกก่อนนะครับแล้วค่อยเอาใส่นะครับทีนี้เห็นไหม นะครับ ปลาเดือดๆนี่ก็เอา ผักที่เราเตรียมไว้กับพริกแกงนะครับใส่เข้าไป กลิ่นพริกย่างหอมหอมครับใส่มะเขือเทศไปหน่อยนึง
ขอบักเขือเทศ ใส่มะเขือเทศ
<coughs> กลิ่นพริก ครับ แล้วก็ตามด้วยพริกแห้งครับพริกที่ใส่ที่หลังนะครับสูตรจะทานนะครับลองดูครับใส่เลยครับ
ใส่พริก จังหอม ใส่แต่พริกแห้ง บ่กีมันบ่หอม
ครับวันนี้เราเน้นอยู่ที่ผักกระแยงนะครับชื่อคลิปเต็มๆเลยครับคือ แกงส้มปลายอนผักกระแยงครับจะได้กลิ่นอายของ ผักอีสานบ้านเรานี่ผักกระแยงนี่ครับ หอมมีต้นหอมมีมะนาวอีกครับใส่ผักกระแยงเข้าไป สดน้ำ
มีผัก จ้ะมีผักอีตู
ใส่ใบแมงลักด้วยยายเนาะ
จ้ะมีผักอีตูผักกระแยงใบละเมียด
ครับ ยายใส่หมดเลยนะ หอมดีครับพี่น้องที่นี่
ตัดครึ่งแล้วเนาะ
ครับ
ตัดครึ่งแล้ว
นี่ปลูกเองปลูกง่ายๆเลยครับผักพวกนี้เอาใส่ในที่ขังให้น้ำมันไหลตลอดน้ำมันมีน้ำขังตลอดมันก็หอมแล้วนี่มาดู
ลุงเด่นแม่ว่าปลาย้อนมันคงสิได้แล้วล่ะ
โอเคงั้นก็ใส่เลยยายนี่
ใส่เลยเนาะ
ปลายอนพวกนี้มันเป็นปลาเนื้ออ่อนครับต้มแป๊บแป๊บเดียวก็สุกแล้ว นะครับใส่ผักขะแยงเข้าไปเลยครับทีนี้พี่น้อง โอ้
ผักแห้งผักอีตู
นี่นะครับ เปรี้ยวจากใบมะขามอ่อนนะครับ อู้สดมานี่นะครับมันโล่งอกโล่งใจครับนี่เดี๋ยวเติมน้ำมะนาว เติมน้ำปลา แต่ว่าต้องมีปลาร้าอยู่ในส่วนประกอบนะครับมันจะเข้มข้น
คือน้ำปรุงเฮาปรุงแล้วบัดนี้ก็มีแต่แค่นี้เนาะ
ครับ ครับ
แค่นี้แหละก็ปิดเลย
ปิดแก๊สต้องเติมน้ำมะนาว
จ้ะ
ถ้ามันจืดไปก็เติมน้ำปลาที่นี้ที่เหลือก็ซดเลยครับ ปลาทูนี่แหละยาย
เอาซ้อนมาจากกันนี่ละ
โกโก้ โกโก้เลยนี่
เดี๋ยวขอชิมกันเด้อว่ามันนัวไป โอ้ยหอมผักกะแยงลุงเด่นแซ่บบาดเนี่ย
เนาะ
ขาดสมน้อยนึงเดี๋ยวบีบบักนาวใส่บาดเนี่ย
<laughs> ครับ นี่ครับ จวดก็ให้พี่น้อง
น้ำบักนาวก็สะใจดี
ครับ เปรี้ยวๆเค็มๆเผ็ดๆหอมๆปลาต้องแบบเน้นสดๆน้ำลายผมไหลแล้วครับไปไอ้หมกนั่นก็น่าจะสุกแล้วครับกินข้าวพร้อมกันนะครับพี่น้อง
จ้ะเปรี้ยว
เรามาดูนี่ครับเดี๋ยวกลับมาดู หมกหม้อสูตรยายผันครับพี่น้องโอ้ยดูครับสีสัน กลิ่นนี่หอมมากเลยนะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยขอสวัสดียิงดานิดนึง
สวัสดีค่ะ
วันนี้ชวนยิงดามากินข้าวด้วยนะยิงดา เป็นตาแซ่บหอมป่ะ
หอม
เนี่ยมีหมกปลา มีต้มปลา
อันนี้อีหยังนี่คืออันใหญ่แท้
ไส้ปลา
ปลา
ตับปลาได้ยิงดา
ปลาอีหยังคือตับใหญ่แท้
มีปลาเพี้ยปลาหลายๆอย่างครับ อันนี้วันก่อนยิงดาไปหมกที่สวนโรงเรียนยิ่งอร่อยใช่ไหมวันนั้น
จ้ะ
อ่ะเดี๋ยวเรากินข้าวด้วยกันครับพี่น้องเสร็จทุกอย่างแล้วครับ จ้ะ พี่น้องครับดูครับแห้งนะครับนี่
พอแล้วลุงเด่นแล้ว
พอแล้วเนาะโอ้ยายทันก็เพิ่มความแซ่บความนัวครับพี่น้องนี่ยายทันก็
ตำทั่ว
นี่เดี๋ยวจะ
ตำบักทั่วพี่น้อง ครับข้าวเหนียวอุ่นๆข้าวเหนียวนี่กำลังนึ่งมาใหม่ๆเลยไปตักดีกว่า
ใส่ไอ้ผักอีตูกับไอ้นี่โรยนายเทีย
เอา ครับ โอ้ยายผันเพิ่มกลิ่นพลัดความหอมครับ
โรยเลยเนาะ
ปิดแก๊สเลยยายผันอย่างนี้เนาะโอ้แห้งๆนะครับนี่หมกไส้ปลาครับ อ่ะยิงดามาตักกับข้าวกินกันยิงดา เดี๋ยวให้ยิงดาตักต้มปลา ชวน FC เพื่อนๆมากินหน่อย
แล้วตักใส่ตรงนี้เลยเหรอ
จ้านานๆยิงดาจะว่างทีนะครับ
หอมขนาด
ไม่เริ่มจะเป็นแม่ค้าเบเกอรี่เหมือนกันยิงดา
ย่าน ย่านพี่อ้อยอันนี้เลย วันนี้ก็ทำไปฝากพี่อ้อย
ปลายอนเห็นไหม
จ้ะ
แกงส้มปลายอนใส่ผักขะแยงครับ
อุ้ยเป็นตาแซ่บแต่หอม
สีสันอย่างนี้นะครับแต่ว่าถ้ามีข้าวเหนียวนะมีแบบตำถั่วอย่างไรทานตำนะ นี่เนื้อหวานๆนะครับถ้วยแบ่งใครถ้วยใครถ้วยมัน
จ้ะ
ข้าวอุ่นๆจ้ำกับไอ้ตอนนั้นอีก
กินข้าวก่อนจังไป
อะไรนะ ม
มกขี้ปลา
กขี้ปลาโอ้ยแซ่บครับ
อย่างนี้
โอ
โอ้ยเนื้อมันเป็นตาแซ่บเนาะ
้ยเนาะ เนื้อหวานไข่เต็มท้องเลยนะ
อืม
นี่ตำถั่วจะทานก็ใช้เล่นนะครับ
โอ้ยคุณนะ ตำทั่วกับหอมปลาร้า
ปลาร้าแท้ๆที่นี่
ผงมีอย่างเนี่ยอย่าง
ป้าขึ้นเวทีกันเลยครับหิวข้าวแล้วนี่
ตรงนี้มันหอมแบบนี้เนาะ
หมกหมอพี่น้องหมกหมอโอ้แห้งๆครับ โอ้ดูก่อนเข้าใกล้ไม่ได้กำลังร้อนฉี่แล้วก็แต่ว่ากลิ่นหอมมาก ในผันนี่เติม ผักตอนสุดท้ายแล้วนะ โอ้
เติมต้นหอมกับไอ้ใบผักอีตูแมงลักลงอีก
ครับ ครับ โอ้
ทำไม
ว้าวครับพี่น้อง
มาเด้อ FC เอ้ยไอ้ไหมเอ้ยเพิ่งอยู่บ่อย่างนี้มากินเด้อนี่หมกปลาเนี่ย <laughs> มากหลายติดตามตลอดว่าซั่น
นี่ ไม่เลี้ยงรถตู้ รถตู้กี่คันอ่ะ5 คันแล้วมาจะผันเนี่ย
เอ้ย
รถเมย์อีก ไม่เลี้ยงหลวงอ่ะ
ไม่เรียกหลวง
ไม่เลี้ยงหลวง
ตัวล้วงนะ
ไม่เลี้ยงหลวง
ตัวล้วง
โรยสุดไปบ้านหลังหวายละ อ้าวพี่น้องมากินข้าวด้วยกันครับ มาละเอาละครับพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ
มาแล้วครับมาเด้อมาเด้อพุ่นน่ะ
มากินข้าวอ๋อแม่พันธุ์นี่ซดน้ำโกโก้เลยแหละครับนี่นะ
ปลา โอ้สดกระโปกเลย
แกงส้ม ใส่ผักขะแยงหญิงดาบอกปกติไม่เคยกินนะแกงผักขะแยงนี่บอกมันมีกลิ่น
กินมันฉุน
แล้วแต่คนชอบ
แต่ว่าตอนนี้หญิงดามาชิมเมื่อกี้ โอ้แต่แซ่บอยู่โอ้นี่ครับ
แซ่บแล้วก็หอม
ข้าวอุ่นๆบูดูยายทานเอาข้าวให้น้องเด่นกินวันนี้ครับพี่น้อง <laughs> อิ่ม3 วันเลยเนี่ย
ยายท่านหิวข้าวยายท่านบ่ได้กินข้าวสวยก็เลยย่านลุงเด่นหิวนำ
อ๋อ ครับครับขึ้นเวทีกลางกันเลยครับนะ เจ้าไหนไม่ผ่านรสชาติ
แซ่บ หอมลองไปให้กินบ้างเลย
เดี๋ยวยายทานลองชิมดู
มาย่าอย่ามา
อ่ะอย่ามาเด้อ
ขอปลา
อันนี้อะไรเนี่ยเครื่องละปลาเราตับ
<laughs> มันเป็นตับปลาหรือตับไก่แล้วลุงเด่น
ปลาโอ้ย
ออกสักหน่อย
เอาแบบภาพรวมๆเลยก็สวยนี่ครับนะ
แดงแดง
ขม
ผม
ขมนัว
ผมหวานหวานเนาะความหมาย
ครับ
เพราะว่าลุงอันเด่นบ่ได้อันนี้แม่พันก็บ่ได้เบิ่งว่ามันมีดีหลาย
เพราะว่าอร่อยนะไม่ผ่าน
เย้
แต่มันก็แซ่บ
แต่ผมออกหวานๆนะ
ครับ
เป็นดีป่าเนี่ยเนาะมันอยากขมหวานๆนะ
อ๋อแต่ว่าตับใหญ่อีหลีโตมันจะสิใหญ่ส่ำใดพุ่นเนาะ
ก็คือป่าในกระตับใหญ่เด็ด
ใช่ไหม
เนี่ย
อืมครับ
เดี๋ยวขอชิมลองเด้อ ถ้านาเล่อยู่นาเล่บอกไม่ต้องชิม กินเลย
นี่เด็กกระแสบอยู่แล้วมันบ่
ครับ
มื้อนี้ไปเลยนะเลยพ่อเลี้ยง
วันนี้นาเล่ วันครอบครัว
อ๋อ
ครับพี่น้องเอาสดกันแบบนัวๆเลยครับ โอ้
ตำทั่วยายท่านกระแสบได้โรงเรียนหอมปลาแดกบ้านเฮา
เพื่อกระแสบ
เป็นแบบอาหารแบบบ้านๆจริงเนาะอย่างนี้เนาะกินอย่างนี้
อาหาร
มันอิ่มไม่เป็นครับ
ลุงเด่นอย่าเผลอเด้อหมดได้ดันจานนั้นเขา นอนบ่ได้
มันไม่ได้เลยจริง
จ้ามาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้ก็ได้ตำทั่วต้มปลาหมก
หมกไส้ปลาหมกไส้ปลาครับ โอ้หอมดีครับ หมูมันใหญ่สะใจมากเลยอะ
ตับใหญ่ข้างนอก
นึกว่าเราสับแล้วมันจะเละยายผัดเนาะมันแข็งเหมือนเดิมมันก็ยังนุ่มเหมือนเดิมครับนี่กระเพาะมัน หอมอ่ะ
แซ่บๆมัน
เอาอย่างนี้เลยดีกว่า
ผมมันก็บ่ผมเกินคือว่าล่ะ
อร่อยอยู่
ก็แซ่บๆเนี่ย
ครับครับ มีตับปลานะยายกินแบบมันเลยไหมยายเวลาเคี้ยว
ปลาแซ่บ
มันเนาะ
ขมกำลังดีขมแซ่บ
ครับ
ผมกำลังพอดี แบบง่ายๆบ่ต้องได้หยังยากล้างดีก็ใส่
แม่นที่สำคัญก็คือเฮาต้องล้างดีๆย่านมันหัด โอ้นี่ค่ะ
ไส้ปลานี่มันมากเลยตับ ก็อร่อย
ต้มปลาเนี่ยแซ่บ
เคยไปเที่ยวภูเก็ตศรีสะเกษ ร้านอาหารนี่เราไปกินนะครับเขาแกงเงี้ยผมว่าอร่อย โอ้อร่อยจริงครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือปลาพวกนี้ไม่ได้กินบ่อยนะครับเพราะว่าที่ เชียงรายมันก็ต้องน้ำกกน้ำอิง
อันนี้สงสัยจะเป็นปลาน้ำโขงมันตัวใหญ่
ครับ
มีใครกำลัง
น้ำกกน้ำกกที่เมื่อเขาเอามาขาย
เอา ไข่เหรอมันคือไข่โดดเหรอ
ฝนมันดีป่ะ
ช่วงนี้ปลาทุกวันนี้ปลาน้ำโขงน้ำกกไข่ทุกตลอดปีครับ กินผักกระยงชูมาได้กินสมุนไพรพวกไอ้ ใบมะขาม แล้วก็ผักกระแยง ยิ่งได้ลองชิมดูเป็นยังไง ได้เรื่องเลยนะ
หอมหอมผักกระแยงเนาะ ตะกี้ได้กินแต่ได้ยินแต่พ่อใหญ่เพิ่นเอามาใส่อีหยังก็ออมกบก็บ่กินเด้มันเหม็น
ใส่ทุกอย่างผู้เฒ่าที่มาสิใส่ทุกอย่างใส่ฮอดแก้วฮอดหยังได้เพิ่นสิตากแห้งไว้นะ ตากแห้งแล้วเพิ่นสิมาเฮ็ด ตามนั้นมันแหละใส่กระปุกเลย
ครับ
อยากหยังก็โรยเลยบัดนี้
แซ่บดีลุงเด่น
ได้เนาะ
ค่ะ
ใกล้เคียงมากที่ผมเคยไปกินมาคือ ใกล้เคียงมากอร่อย คือความอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่เนื้อปลายิ่งเป็นปลาสดๆอย่างเงี้ยมันก็ได้เลย ขนาด อร่อยไม่อร่อยคิดดูหมายังร้องอ่ะพี่น้องหอมแซ่บ
หมายัง <laughs> มันหอม
มาเลยหอม
ทั้งหมาทั้งแมว ว่า
เอาไป
<laughs> มันหอม ว่าแล้ว
ก็
แมว
แสบหลายพี่น้อง ใครไปเจอปลาพวกนี้เนาะมีโอกาสลองไปทำดูลองมาแกงดูครับแกงส้มหรือจะต้มหรือจะย่างก็อร่อย
บ่แม่น
เอามาแม่อย่านั่งมา มากินเลยครับ พี่สาวคนโต
อันนี้
มาเลยมาเลยมา
หอมหอม
มาเลยมาเลย
หอมหอม
เนาะแกเอากับข้าวมาให้ยายทวด
พรุ่งนี้วัน
พี่สาวคนโต
พรุ่งนี้อันเพิ่นเอิ้นว่าบุญหยังก็เขาประดับดินบอก
แม่น
ของคนอีสานบุญเดือนเก้ากำลังเตรียมของ
ประดับดิน
มาเนี่ย
บุญเดือนเก้า
ซิมกันมาจ้ะ
ว่าเขาดอกลูกแม่ว่าท่านเขากล้องดอกกินเลือดแม่งมันกันที่หลัง
โอ้ยมาเลย
เสียกันไหนกับว่านุ่งเด่นนี่
มาก็ได้ที่หูแล้ว
บ่บอกก็จะไปอยู่ทางไหน
ครับก็
หมักไม่เต้นี่ให้เพิ่นได้ก่อน
กินง่ายน้ำนอง
ไอ้ดำตัวนี้มันเป็นอะไรเนี่ยฮะ
ปลานี่มันกินง่ายเนาะมันบ่มีก้างอันน้อยๆนะไหม เนื้อประมาณ
นะก็นั่งกินกันไปยาวๆครับ ก็เป็นบรรยากาศวันหยุดนะวันครอบครัวก็นั่งกินข้าว กับพี่กับน้องอยู่ที่บ้านนี่นะครับ ก็ แซ่บจะทำทุกใจส้มตำตำถั่ว
ตัวก็แซ่บ
อร่อย ไม่อร่อยนะยายผมเนาะ
ผมแซ่บ
ผมนึก
แต่ก็แซ่บแต่ก็ว่ามัน
มันนี่ครับ
ตับมันหลายแล้วมันตับมันออกมัน
ครับ
ดามัก ดามักใส่มัน
นี่กับพ่อปลามันใหญ่เลยอย่างเงี้ย
ตะกี้เขากินแต่ของปลานิ่นเนาะ
อันนี้จะเป็นปลาอย่างไร
มันเป็นปลาน้ำโขงครับ ครับ ทุกอย่างที่ร้านเขาขายปลาน้ำโขงหมดมีไส้ปลาเพี้ย ปลานั่นปลานี่ปลากดคำปลา แล้วก็เอามารวมๆกัน อร่อย
อย่าใส่ตอนปลาร้าด้วยไหมเนี่ย
ใส่ตอนแซ่บๆนี่นะ
แม่
ถ้าตอนนี้คือ
ตอนไหนแซ่บ
สดกินปลานี่ก่อนเด้อยายทันวันนี้เป็นช่วย พี่ชายดำนามา ข้าวเที่ยงก็ไม่ได้กินเหนื่อย
กลัวป่ะสิ
แกก็ซดอย่างเดียวไม่มีแรงแล้ววันนี้ แต่ว่านายายทันจ้างรถมาปลูก แต่
ซอยพี่ชาย
ไปช่วยพี่ชาย ก็เลยเหนื่อยกว่าคนอื่น อร่อย
แซ่บมีแต่แนวแซ่บๆมาเด้อพี่น้อง
จ้ะ
จะเลิกอาหารตอนแรก
ก็นอนอืด
กินก่อนรถทีหลัง
แซ่บกันอะไรครับวันนี้ก็ ขอบคุณทีมงานนะขอบคุณแม่ผ่านเนอร์มาทำหมกให้กินอร่อยๆนะ ขอบคุณยินดาคนสวย
ค่ะ
มานั่งกินให้เจริญอาหารนะ <laughs> ขอบคุณยายทันนะครับวันนี้ ทั้งตำถั่วแล้วก็ ต้มปลาแซ่บๆให้เพื่อนๆได้กินกันนะครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า นั่งกินกันไปยาวๆยังไม่อิ่มง่ายนะยายเนาะ ยังไม่ได้กินปลาเลยยังเหลือมันครึ่งหม้อ สดกันโกโก้เลย ใครมีโอกาสเรามาทำดูครับ
บ่ได้ลืมแฟนคลับลุงเด่นเด้มากินต้มปลายอนน้ำกันเด้อ
ยายหิวแห้ง ยายหิวแห้ง
ยายเมื่อยวันนี้ยายเหนื่อย
เดี๋ยวจากหน้าอย่าไปให้กัน
ครับครับ ลุงเด่นส่งท้ายให้ดูหน่อยดึงขึ้นมานี่โอ้โหเป็นพวงนี้เลยอ่ะ
ลุงเด่น
มันก็ใหญ่เกินเนาะ
มันใหญ่เกิน
ไส้นี่ไส้
แต่มันบ่เหนียวดอกไม่ได้
อ่ะนี่เป็นไส้เลยครับนี่ ไส้ปลาปลาคัง
ตับปลาไง
ครับ
ตับปลาใหญ่มากเลย
มันเนาะ คมหวานและเจริญอาหารไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปแล้วครับสวัสดีครับนี่นะครับ
จ้า
ปูดองได้ไหม
ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น ตกเย็นเราก็มารวมตัวที่ครัวลุงเด่น พากินพาเที่ยว